สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา อ่ะเหมือนเดิมครับ บางคลิปก็ลืมบอกวันที่ ผมทำคลิปวันนี้วันที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง พฤษภาเอ้ยมิถุนาปีหกหกครับ <coughs> ญาติไอ ไม่ตัดต่อหรอกครับ ก็คือ ในช่วงนี้เนี่ยฝนตกอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนนะครับ มันก็จะมีปัญหารากเน่าบ้าง และผมจะพาเพื่อนมาดูครับว่าปัญหารากเน่าพวกนี้เนี่ย เราจะจัดการกับผักยังไงไอ้ตัวนี้คือรากเน่าผักโตนะครับอ่ะขออนุญาตสลับกล้องครับผม มาดูกันครับ ช่วงนี้ผักโตสุดผมคือตัวนี้ <laughs> เพราะว่ามันโตไม่ทันจริงๆ <coughs> ก็น่าจะไม่มีส่งไปประมาณ ห้าหก วันนั่นแหละครับ กว่าพวกนี้จะโตตามเนี่ย เป็นสัปดาห์อยู่ครับ ก็เอาของลูกสวนขายก่อน อ่ะมาดูครับ <coughs> ถ้าผักเราไซส์นี้แล้วเนี่ย แล้วรากเขาเริ่มเหลือง อาจจะสาเหตุใดก็ช่าง แต่อย่างฤดูฝนนี่แน่นอนครับ บางทีเราตักน้ำออกไม่ทัน หรือว่า เพื่อนๆมือใหม่อาจจะไม่รู้ว่า <coughs> ต้องตักน้ำออกประมาณเท่าไหร่ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า เน่าไม่เน่าผมลุ้นเหมือนกัน <laughs> ผมไม่เคยเปิด เกือบเหมือนกันครับเนี่ย ยังขาวอยู่ นี่ก็ยังขาวอยู่ ตัวเนี้ยตักน้ำออกสองรอบแล้วครับ ถ้าตักอีกรอบนึงผมเติมปุ๋ยแน่นอน เพราะตัวเนี้ยอายุเกือบสามสิบยังไม่ถึงสามสิบวัน แต่ดูทรงแล้ว ไม่น่าจะเก็บไม่น่าจะ ไอ เขาเรียกอะไรนะ ไม่น่าจะเติมปุ๋ยหรอกครับ เพราะว่าเนี่ย ฝนตกติดต่อกันที่บ้านผมบุรีรัมย์ตอนนี้เนี่ย เกือบสัปดาห์แล้วนะครับ แล้วก็โดนแดดวันนั้นไม่กี่ชั่วโมงเอง เพราะว่าแดดขึ้นแป๊บเดียวดูอย่างตอนเนี้ยแดดไม่ขึ้นเลย โดนบังแล้ว ต้นก็จะยืดเป็นเรื่องปกติครับ ต้นยืดเพราะว่าแดดแสงไม่พอ <coughs> ไม่ต้องกลัวครับ ว่าขายไม่ได้ ขายได้หมดแหละครับ เรายืดของคนอื่นก็ยืดเหมือนกัน เพราะดวงอาทิตย์ดวงเดียวกัน <coughs> ตรงนี้ไม่ต้องไปกังวล อ่าแล้วทีนี้ ถ้าเกิดรากเริ่มเหลือง ถ้าต้นไซส์นี้แล้วเนี่ยทำไง บางท่านบอกเอาไปลอยน้ำเปล่า รากก็จะงอกมาเอง งอกเองจริงครับ เอาไปเลี้ยงน้ำเปล่า รากงอกแน่นอน <coughs> แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ผักเราจะขม อันนี้จากประสบการณ์ผมนะ ผมไม่อิงใคร แต่ผมไม่ทำแบบนั้น <coughs> สำหรับตัวผมนะ ถ้าไซส์นี้แล้วน้ำหนักอาจจะยังไม่ได้ครับ แต่ว่า ถ้ารากเริ่มเหลืองผมเก็บขายเลย แค่นั้นครับ เป็นทางออกทางเดียว ผมไม่ไม่ไปเลี้ยงน้ำเปล่าเพื่อซื้อเวลาหรอกครับ ผม เก็บขายเคลียร์ปลูกใหม่ ผมทำวิธีนี้ครับ ผมจะไม่ค่อยซื้อเวลาให้ผักอายุนาน หลายท่านคิดว่า เก็บขายทำไมต้นมันก็ยังไม่ใหญ่ <coughs> เอาไปเลี้ยงน้ำเปล่าให้โตก่อนได้ครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองแต่ละคนนะครับ แต่ผมผมไม่คิดแบบนั้น ถ้าผมเก็บไว้ให้รากเขายาวใหม่ แล้วผมเอาไปขาย รสชาติมันจะเพี้ยน ผมจะเสียลูกค้า ผมจะเก็บขายเลย รสชาติมันยังดีอยู่ ต้นอาจจะเล็ก อาจจะเบียดต้นทุน อาจจะขาดทุน ก็ดีกว่าทิ้ง ดีกว่าเสียลูกค้า อันนี้มุมมองผมนะ ก็แตกต่างกัน เพราะผมทำผักไฮโดรตรงนี้เนี่ย หน้าฝนปีหกหกนี่ก็หน้าฝนครั้งที่ห้าของผม สำหรับการเจอฝน สิ่งที่ผมกลัวที่สุดเลยนะ หน้าฝนคือราใบจุด ตรงนี้ระวังหน่อยนะครับเพื่อนๆ ผมไม่อยากแนะนำให้เพื่อนๆเดินเคมีหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นอันตรายกับเราผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคโดยตรงเลย ยิ่งเราผู้ผลิตสมมติว่าผมใช้ยาฉีดเนาะ ผมเดินไปเดินมาวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบดูทางกันเนี่ย เป็นรอยสึกเหมือน บ้านผมเขมรเนาะ เดินไปเดินมาเนี่ยก็คือแบบเป็นร่องเดินเหมือน <coughs> ทางไปนาที่คนใช้บ่อยๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นอันตรายกับเรา และผู้บริโภคก็อันตรายด้วย คือวิธีการก็คือใช้ซื้อไตรโคเดอร์มาครับ Lazada มีครับ พิมพ์นะครับไตรโคเดอร์มาแบบเอามาใช้สำเร็จรูปแบบผงแบบน้ำก็ว่ากันไป เอามาผสมใช้อัตราการใช้ทุกซองทุกกล่อง เขามีแนะนำครับ ใช้ตามนั้นเลย ผมฉีดสามวันครั้งครับ ฉีดทุกๆตอนเย็นเลย ฉีดตอนเย็นทุกๆสามวันครั้ง ยังไม่ฉีดตอนเช้า ผมจะฉีดตอนเย็น ฉีดคลุมนะครับ ผักพื้นโรงเรือนบนล่าง ฉีดเต็มไปหมดเลย ถ้าว่างผมก็ฉีดด้านนอกด้วย <coughs> ป้องกัน เพราะราใบจุดเวลาเกิดขึ้นเนี่ยมันลามเร็วมากนะครับ พอๆกับเพลี้ยไฟ แต่เพลี้ยไฟเนี่ย ผมว่ามันไม่โหดเท่าราใบจุด เพราะราใบจุดเนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ย <coughs> ผมเคยพักโรงถึงเกือบครึ่งเดือนน่ะ ยังเอาไม่อยู่เลย สมัยก่อนที่ผมยังไม่เข้าใจว่า ราใบจุดมันเกิดขึ้นจากอะไร มันเป็นยังไง ตอนปีสองปีแรกๆที่ปลูก ก็เคยคิดอยากปลูกหลายปีหลายครั้งอยู่ครับ แต่กว่าจะเข้าใจแต่อย่างตอนนี้ <coughs> ไม่สนใจหรอกครับ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ไขทีหลัง เพราะผมไม่อยากเดินเคมี อ่ะดูเป็นแนวทางครับ ส่วนราใบจุดเดี๋ยวผมแยกทำคลิปแยกให้ดู ถ้ารากเริ่มเหลืองผมเก็บขายเลย <coughs> ผมไม่เอาไปเลี้ยงน้ำเปล่าเพื่อซื้อซื้อเวลา <coughs> เว้นแต่ว่า ต้นไซส์เล็ก เล็กๆแบบเนี้ย อย่างเงี้ย งองแงงเนี่ย ถ้าเงี้ย ผมก็ปล่อยไว้ให้รากเขางอกมาใหม่ แต่ถ้าต้นไซส์ที่แบบขนาดนี้แล้วก็เก็บขายเลยครับ <coughs> ก็ดีกว่าปล่อยทิ้ง ดีกว่าเสียลูกค้า ผมคิดแค่นี้ครับ อ่ะ ส่วนเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหายังไงก็ลองคอมเมนต์ถามไถ่กันได้นะครับ ตรงนี้สำหรับผมนะการทำผักสลัดมันก็ไม่ยากหรอก ผมทำแบบนี้ผมก็มีขาย ก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับว่า การทำมันไม่ได้สวยหรูทุกฤดูหรอกครับ ฤดูร้อนเนี่ยที่เราว่ายากๆกันแล้ว ฤดูฝนยากกว่า เพราะว่า หน้าฝน อากาศก็ร้อน ฝนก็ตก แดดก็ไม่ออก <laughs> ยิ่งกว่าปราบเซียนนี่ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ